ข้อต่อไปข้อ 4 ข้อ 4 เป็นการแบ่งที่ดิน 26 ไร่ 1 งาน 75 ตารางวา ให้ลูก 2 คน ข้อนี้ก็จะเป็นอัตราส่วนเนี่ยลูกคนแรกได้ 1 ตารางวา คนที่ 2 ได้ 1.5 หมายความว่าคนที่ 1 ต่อคนที่ 2 ก็จะเป็น 1 ต่อ 1.5 ก็ทำให้เป็นจำนวนเต็มคูณ 2 เข้ามา อัตราส่วนที่ 2 คนนี้ได้ก็คือ 2 ต่อ 3 ถ้าคนแรกได้ 2 ตารางวา คนที่ 2 จะได้ 3 ตารางวา เราก็ดูจากโจทย์ได้เลย ตอนนี้ ถ้า 2 คนนี้รวมกันเนี่ยจะแบ่งเป็น 5 ส่วน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายืมมา 1 ไร่เนี่ย ก็คือ 1 ไร่มี 4 งาน ตรงนี้ก็จะเป็น 5 งาน ข้างหน้าจะเหลือ 25 หมายความว่าตอนนี้มันหารด้วย 5 ลงตัวละยืมมา 1 ไร่ ก็จะเป็น 4 งาน 4 บวก 1 ก็เป็น 5 นี่คือที่ดินที่เขาคนนี้มีไอคนที่จะแบ่งเนี่ยมี 5 ตารางวาแล้วก็แบ่งเป็น 5 ส่วน ก็หมายความว่า 1 ส่วนเนี่ย 1 ส่วนนี้จะได้ 5 ไร่ 1 งาน 15 ตารางวา โจทย์อยากได้คนที่ 2 ได้ที่ดินเท่าไหร่ แสดงว่าอันนี้ 1 ส่วนได้เท่านี้ คนที่ 2 เขาต้องได้ 3 ส่วน ก็ 3 คูณไปจุด ก็จะได้เป็น 15 ไร่ 3 งาน 45 ตารางวา โอเค เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นลูกคนที่ 2 ได้เท่านี้นะ ลูกคนที่ 2 ก็ได้ 15 ไร่ 3 งาน 45 ตารางวา ก็ตอบข้อ 4